สวัสดีค่ะ อยู่กับปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ เจอกันบนรถนะคะ แต่ไม่ใช่รถเรา <laughs> นะวันนี้ก็ออกมาทำธุระนะคะ ที่บ้านม่วงกับพี่เสือนะคะ ว่ายังไง
หืม
ว่ายังไง รอเหรอ
ไม่รอ
ก็มาทำธุระนะคะ ฝาก FC ดูคลิปคอยติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เครื่องสแกน
ก็อย่าลืมสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ สั่งกันเข้ามาเป็นกำลังใจให้ลุงให้ป้านะคะ เราก็แวบออกจากนานะคะ ให้สวอยู่นา มาทำธุระนะคะพี่เสือ มาทำธุระที่นี่ มีสองที่ที่จะไป FC ก็คอยติดตามฝากดูก็แล้วกัน ว่าพี่เสือจะพาไปไหนนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาเที่ยงนะคะ เราต้องทำภารกิจที่บ้านม่วงให้เสร็จก่อนบ่าย 2นะคะ เพราะว่าเรามีภารกิจไปว่านอนอีกนะคะ ไม่ปุก็พี่เสือ หรืออาจจะไปด้วยกัน หรืออาจจะไปแค่ปุ หรืออาจจะไปแค่พี่เสือนะคะ วันนี้ก็ฝาก FC ดูคลิปนะ วันนี้ก็อาจจะคลิปน้อยนะคะ ทำภารกิจก็แก๊กๆกันไปนะคะ ถอนหญ้าที่ลานปู่ก็มันต้องใช้เครื่องตัดหญ้านะคะทุกคน เพราะว่าไม่ใช้มันใช้ถอนหรือใช้ขุดใช้ดึงมันไม่ไหวนะทุกคน แล้วก็หญ้าตรงตัวหนอนอะมันก็ดึงมันต้องใช้เวลานะคะทุกคนมันก็เปาะๆแปะๆกันไปเนาะก็ฝากดูคลิปให้ด้วยนะคะ สัก 5 นาทีนะคะ แต่ละคลิป วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ 8 แล้วนะคะ รายได้ยังไม่ขึ้นเลยปะเดี๋ยวเราไปดูนะว่าพี่เสือจะพาไปทำอะไรที่ไหนบ้าง ก็มาเป็นเพื่อนพี่เขานะคะ กลัวง่วงกลัวง่วง มานิดเดียวก็ง่วงนะ เขาขับรถแป๊บโดนแอร์หลับ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราก็ออกมาทำธุระนะคะ ด้านนอก พี่เสือก็จะต่อทะเบียนพรบอะไรอะก่อนพี่เสือจะเดินทางนะคะ ได้ยินแว่วๆว่าจะมีการเดินทางไกลนะคะ ก็เลยต้องมาดูเรื่องพรบทะเบียนอะไรสักอย่าง ที่นี่เขารับต่อประกันภาษีหรือเปล่า นี่เราก็แอบซุ่มมา เริ่ม <laughs> แล้วก็มาเปลี่ยนหลังคาใหม่นะคะแล้วตอนนี้ก็คือก่อนยังไม่ได้ตัดนะคะ พอตัดแล้วค่อยดู จะหล่อแค่ไหน
จำภาพนี้เอาไว้นะ
จำภาพนี้เอาไว้
เพราะภายใน 2-3 นาที จะหายไปแล้วจะกลายเป็นคนใหม่
<laughs>
เดี๋ยวตัดผมเสร็จจะแยกไม่ออกระหว่างณเดชน์
ขนาดนั้นเชียว
กับเสือใครจะ เหมาะเป็นพระเอกมากกว่ากัน
นี่ภารกิจของเราที่มาบ้านม่วงนะคะเฉลยนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ รองท้องไปแล้วมื้อเที่ยงนะคะ คนเยอะนะคะเราก็เลยไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะตอนเรา ไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
ชื่อร้านเท่บาร์เบอร์นะฮะอยู่ก่อนถึงเซเว่น บ้านม่วง แอร์เย็นสบายมากเลยนะฮะเหมาะกับการนอน ใครง่วงก็มานั่งให้ช่างตัดไปเรื่อยๆแล้วเราก็นอนไปนะฮะ
ช่างก็จะเก็บค่าแอร์เพิ่ม
สบายสบาย
<laughs>
ช่วงจังหวะแบบ แล้วคือเคมีใครๆเขาแบบว่า ถือว่าต่อเรื่องได้ดีเลยทีเดียว ถูกต้องค่ะ ติดตามความสนุกได้ในละครคุณแม่แก้ขัดคืนนี้ 20:40 ค่ะช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะนักแสดงไทยที่มาดาโฟส่วนบุ๊คแอคทียูโรเขาเดินทางไปอเมริกาเรียบร้อยแล้วค่ะไปร่วมงานโปรโมทอาหารไทยได้ข่าวว่าระหว่างการเดินทางมีแต่เสียงหัวเราะค่ะจะฮาขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ
โอ้เดินมาเอานี้ด้วย วันที่ไปสกล กับน้ำมนต์น่ะ นั่นแหละ
เออพี่ทำไมไม่ตัด
ตอนแรกว่าจะตัดทีนี้ป้าโทรมาพอดีเลยตอนน้ำมนต์กำลังจะตัดเสร็จ
อ
ป้าโทรืมาบอกว่า
ม
ตัดผมเสร็จหรือยังป้าเสร็จธุระแล้วก็เลยนั่นแหละเลยไม่ได้ตัด
อื
กลัวจะได้มาตัดร้านเท่นะ
ม <laughs> เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะทุกคน ที่เงียบเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ หลับแล้ว
เราเป็นคนที่ผมหยิกไงแบบแค่ยาวนิดเดียวมันก็ มันดูยังไงอ่ะดูแบบว่า
ยาวแล้ว
ดูรูปร่างอ่ะดูไม่ค่อยเรียบร้อยไง แต่ถ้าคนผมตรงอ่ะไว้ผมยาวเขาก็ยังดูเรียบร้อยนะ
ทรงแล้วเป็นทรงแล้ว เปลี่ยนไปในพริบตา ใช้ไลแลดูชม
เผลอแป๊บเดียวเหมือนพระเอกธี่หยดเลยนี่เห็นไหม
<laughs> แล้วก็เรือย้อม ซื้อแบบสระไปย้อม ไปสระก็ได้เลยพี่เสือ มันก็ไม่ได้เลอะไม่ใช่เหรอ
มันสู้แบบยอมไม่ได้แบบยอมทน
มันจะติดกว่าใช่ไหม อ๋อ ตอนนี้นะคะนี่ เป็นอันที่เรียบร้อย ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดนะคะ สวยวับจับตาแลดูชม โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ พี่เสือ มาเสริมหล่อ นี่นะคะฝั่งตรงข้าม นะคะ ร้านอยู่ตรงนี้นะคะ บ้านม่วง